ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องสู้ผู้สุคนนะครับผม เอามื้อนี้มา ตามพ่อจิตกันเหมือนเดิมนะพี่น้อง เอฟ ซี มาเล่นมาแวะมาหากันนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับต้นคลิป เอฟ ซี เคยได้เบิ่งกันแม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เคยได้เบิ่งกันอยู่นะครับ คลิปแรกนะครับคลิปแรกที่แอดมาถ่ายทำกันนะครับ ซึ่งพ่อจิตก็ให้เต็มสูตรไป นะครับก็เข้ากันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้ากันเต็มๆเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หลักฐาน นะครับหลักฐานงวดที่ผ่านมานะครับเห็นกันชัดเจนว่าพี่น้อง นะครับ พ่อจิตล้านแตก ที่ให้งวดที่แล้วนะครับ ให้วิ่งบน หกกับเจ็ดเข้าที่หก แต่ว่ามาลงล่างนะครับ ให้วิ่งล่างสี่ สี่กับสองเขาทั้งเลขวิ่งทั้งสี่ทั้งสอง จับคู่สี่หกหกสี่เข้าตรงๆพี่น้อง เอฟ ซี ล่างคำพี่น้อง เอฟ ซี แตกกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ครับนี่หลักฐาน ให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อของพ่อจิต พ่อจิตล้านแตก คลิปแรกเข้าเต็มๆเลยสี่หกหกสี่พ่อจิตฟันให้ เลขวิ่ง สี่กับสอง สี่มาล่างสองไปบน มาทั้งสองตัวสามตัวได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมคลิปแรก แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายหัน พ่อจิตคัดเน้นให้บ่เข้านะครับพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้มาเล่นน้ำพ่อจิตกันจักหน่อยมากำลัง เห็นสมุดว่างเทแลอยู่ใช้คำนวณเลขหรือบ่
โอ้ยมัน
เอาสวัสดีพ่อสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ เป็นไงพ่อ
บ่ได้เดียวเห็นไหม
ผมก็บ่ได้แม่พ่อ ผมก็บ่ไปหลายเติบอยู่ <laughs> โอ้เลขจังซั่นเนาะพ่อเนาะ นี่ เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหลักฐาน นะครับ เบิ่งอีกรอบนึงนะครับของพ่อกิจกัน แม่นบ่พ่อมาคลิปแรกนี่เนาะพ่อพ่อให้เนาะ
อืม
พ่อให้ พ่อให้วิ่งบนหกกับเจ็ด แต่ว่ามาเข้าหกแต่ว่าไปลงล่างเนาะพ่อเนาะ จับคู่นะครับ แต่ว่าเลขติดเลขหลักอ่า หลักหน่วยนี่นะครับหลักหน่วยมาอยู่สองแต่ว่านี่พ่อให้จับอ่าให้วิ่งล่างสี่กับสอง มาสี่ล่าง สองบน แต่ว่าจับคู่นี่สี่หกหกสี่เลยนี่เข้าที่สี่หกตรงๆเลยนะพ่อเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งก็เข้ากันนะครับนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักฐานเด้อ แต่ว่าถามพ่อพ่อข้างไว้ไว้อยู่ <coughs> เอาพ่อพ่อบ่ได้เอาชุดนี้วะ
มันจับเอาเลขไปซื้อผิดบินยังวะ
โอ้ผิดบิน
<laughs> จับไว้สี่หกครับ
โอ้จะไปซื้อหกแต่ว่าเอาเอาอีกบินหนึ่งไปซื้อ
มันหลายสุดโพดมันจับผิด มันหลงมันจังใด
เนาะเป็น
มันขาดสิบ่ได้
ข้าที่บ่ได้ลงลงเริ่มเนาะพ่องวดนี้เนาะเอาพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ได้มาเล่นกับพ่อนะครับโอ้ยามอย่างติ๊กเล็กตัวนี้
อืม
บ่หักง่ายตัวนี้มาเล่นกับพ่อซึ่งคลิปแรกนะครับพ่อก็เขียนไว้มันหลายบินพ่อจะไปซื้อก็เอาบินบินนึงไปซื้อได้บ่เข้านะพี่น้อง เอฟ ซี ก็แต่ว่าให้ถืออยู่ในคลิปแรกผมใส่พ่อไปเอาคลิปที่สองนี่มั้งอ่ะชุดที่สองนี่เอาพี่น้อง เอฟ ซี จะมาขอคือมาคุยกับคุณพ่อเพื่อจะอ่าเอาหน้าทางให้พี่น้อง เอฟ ซี กันในชุดของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะครับพ่อคงสิบ่ว่าอย่างนั้นพี่น้องเนาะนะครับเอาแอดที่เขียนวันที่ก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ขี่รถเข้ามาพ่อกำลังคำนวณอยู่พอดีพอดีนะครับการกรองออกนะครับอ่ะเขียนวันที่ก่อนเอาพ่องวดนี้งวดนี้ในใจคุณพ่อมาตัวใดแห้งเด็กวิ่งพ่อบน
บนนี้
ครับผม
มาหกกับเจ็ดนะ
บนมาหกกับเจ็ด
เออ
นั่นแม่นพ่อแต่ว่า <laughs> เอาหกกับเจ็ดมาแท้แน่นอนครับพี่น้อง เอฟ ซี ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันเด้อนะครับเอาพ่อจิตนะครับพ่อจิต
บ่ให้หลายที่งวดนี่
ครับผมอุ้ยดีเลยพี่น้อง เอฟ ซี จะได้อ่า
ให้หกเจ็ดเจ็ดหกหกหกเจ็ดเจ็ดเท่านั้นบน
บน
อ่ะ
ให้สองคู่
อ่ะ
กลับไปกลับสี่คู่เท่านี้
อ่ะ
โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี่เอาพอให้แข็งๆกันเด้อพี่น้องบ่ต้องเอาหลายคู่นะให้เปลี่ยนตังนะครับงวดที่แล้วก็พ่อก็เสียใจเนาะพ่อเนาะเขียนไปหนึ่งเขียนสี่หนึ่งนี่สับสนเนาะพ่อเนาะงวดหนึ่งเนาะ
มันสับสนไหม
ครับ
ไม่ใช่บุ
บัดนี้ งวดนี้คุณพ่อเฮ็ดสิบ่สับสนดอกเพราะว่าพ่อสิเฮ็ดชุดเดียวจบเลยแม่นบ่พ่อ
อืมเท่านั้น
เอาวิ่งบนเด้อพี่น้องงวดนี้เอาวิ่งบนพ่อให้วิ่งตัวใดครับหกกับเจ็ดบ่
ให้วิ่งหก
หกกับเจ็ด
อืม
เอาหกกับเจ็ดไปโลดแต่ว่าเดือนที่เดือนที่หกแม่นบ่พ่อ
อืม
เดือนที่หกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาแอบเป็นคนเขียนคุยกับพ่อไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับจะฟ้าวเบิ่งตัวเลขกันเบิ่งแล้วทีนี้จากกันนะครับจับคู่พ่อบัดนี้
นี่ไหม
ครับ
เฮ็ดไว้ไหม
โอ้เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
บ่อันบ่หันเนี่ย
โอ้มานึงโอ้ยฮอดสี่หกหกสี่ตัวหั่น
อืม
เอางวดนี้พ่อ บ่ให้หลายคู่เนาะพ่อ
เออจับคู่ก็มี เออ หกหกเจ็ดเจ็ด
เบิ้ลบ่
หกเจ็ดเจ็ดหก
ว่าวันนี้วันนี้สิเบิ้ลมันบ่
มันนี่ เออสงสัยอยู่ เพราะว่ามันมากคู่กัน
หกหก
หก
เจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ดหก
แล้วก็หกเจ็ด เจ็ดหกเนาะกลับพร้อมเนาะพ่อเนาะแต่ที่จริงมันเลขสามคู่เท่านั้นดิ
เนี่ย อืม
แต่ว่าพ่อกลับให้อ่ะเจ็ดหก วันนี้พ่อมักตัวใดแห้งบัดนี้ ถ้าหกหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกนี่
มักหกเจ็ดไหม
มักหกเจ็ด
อืม
โอ้เจ็ดเป็นหลักสิบเอาเจ็ดเป็นหลักหน่วย
อืม
เจ็ดเป็นหลักหน่วยแล้วพี่น้อง เอฟ ซี หกเจ็ดตัวนี้เอาพ่อเน้นให้พร้อมเลย นะครับ จังหวัดที่แล้วเราพ่อเขียนไว้มีฮอดสี่หกหกสี่ <laughs> อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งวิ่งล่างกันนะครับ วิ่งล่างกันนะครับ
ล่างนี่
ส่วนมากมันจะเข้าขาล่างอยู่เนาะพ่อ อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี คอยคุยกันไปนำแล้วก็เบิ่งพ่อ อ่าคำนวณไปนำนะครับพิจารณาไปนะครับงวดนี้ พ่อ จะกันกองให้ดีๆที่สุดนะครับเพราะว่า ให้ไปแล้วแต่ว่าบ่เอา นะครับพี่น้องที่งวดนี้บ่พลาดว่าซั่นเพราะว่า
มักเก้าดิล่าง
มักเก้า
เก้าหลักสิบ
เก้าหลักสิบ
อ่ะ
ให้วิ่งเก้าตัวเดียวแล้วพอเนาะ
อืมวิ่งเก้าตัวเดียวนะ
เอาเอากินแข่งรถพี่น้อง เอฟ ซี
ขั้นมามันเกิดขึ้นมา เก้าสอง
ครับ เก้าสอง
เก้าสองเก้า เก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าเจ็ด เก้าแปดเนาะพอเนาะ
อืม แล้วก็เจ็ดสองครับ
เจ็ดสอง พ่อมักตัวไหนฮะ ถ้าให้เน้น มันมีเก้าสองเก้าเจ็ด
มาเก้าสองไหม
เก้าสอง ติดสองนี่เนาะพ่อเนาะ อ่ะ บนพ่อให้ไอ้ล่างพ่อให้ตัวเดียวแต่ว่าพ่อเน้นเก้าสองต้องนั้นเป็นตัวรองเอาเลขของคุณพ่อเนี่ยบ่หลายคู่แล้วพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าไปกลับกันซื่อๆนะครับ แต่ที่จริงงวดนี้นะครับ นี่แล้วหกเจ็ดนี่ละพ่อ หกเจ็ดท่ามา ถ้ามาอีกตัวหนึ่ง เอาหกเจ็ดเจ็ดหกก็ตัวเดียวกันน่ะ
หนึ่งตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ถ้าเบิ้ลนี่
ถ้าวันนี้มันจะเป็น ศูนย์เจ็ดเจ็ดเดี๋ยวนะ
ศูนย์ที่เจ็ดเลย
อืม
เอาตัวร่องนะพี่น้องตัวร่องนี่ครับตัวร่อง ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับถ้าเป็นเลขสามตัวศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่สิอยู่หลักร้อยเนาะพ่อ
ศูนย์ข้างมากก็เป็นหลักร้อยรถ
อืม ครับผม แต่ว่าล่างนี่พ่อมักเก่า
อืมมักเก้านะมักเก้าสอง
เก้าสองแห้งกว่าโม นะครับเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ติดเจ็ดนะครับเพราะว่าติดเจ็ดบนพ่อก็เลยเอามาว่าเจ็ดสองนี่มันอาจจะลงล่างว่าซั่นนะครับพ่อก็ได้ให้กันนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี เห็นหุ่งกันบ่พี่น้องอากาศครึมๆจักหน่อยนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แอดก็จะเดินทางขึ้นไปทั้งอ่าชัยว่านกันนะครับไปติดตามแนวทางทั้งปูนกันต่อ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับเด้อนะครับคนอนไงต้องแชร์ อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับค่าน้ำชากาแฟของพ่อจิตติดต่อทั้งแอดมาก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ อ่าพ่อจิตก็อยู่ผู้เดียวเนาะพ่อ
ผู้เดียว
เราอยู่กินได้บัดนี้
ให้กินนี่สิแล้วให้กิน
เฮ็ดกินเองเนี่ยน่ะ
ให้กินเองแล้ว
เอาบัดนี้พ่อได้อีหยังมาเฮ็ดกินบัดนี้
เขาก็งัดซื้อน้ำมันนี่ละน้ำตลาดมันนี่ละ
โอ้ตรงเตียงบ่นี่
เออ
<laughs> โอ้พ่อเฮ็ดกินผู้เดียวหนึ่งหนึ่งข้าวหนึ่งเองเลยเห็นบ่
หนึ่งเองนี่ละ
โอ้บาดนี้นึ่งเองเฮ็ดเองกินกับข้าวเองกินแล้วก็นอนเล่นจังซี่ติพ่อ
ยุ่งจริงละ
โอ้มีความสุขเนาะพ่อเนาะ นะ
มาเกิดทางยาลกยาไปแค่นั้นมันเงี้ยก็ต้าไป
แม่น ลกหญ้าไปนำกันเอ่อบ่ให้รกเกินไปแล้วยุงสิหลายเนาะพ่อเนาะ
เออมันหกอันการเฮ็ดแล้วมันก็เมียก็เท่าเฮ็ด
ครับผม เอานี่ซึ่งคุณพ่อก็อยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เลขเข้าบ่เข้าก็พิจารณาซอยกันค่าน้ำชากาแฟนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แอดบ่ได้เรียกร้องหรอกพี่น้องแต่แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี จะเห็นใจกันนะครับเพราะว่าพ่ออยู่ผู้เดียวนะครับพ่ออยู่ผู้เดียวเฮ็ดเองกินเองนะครับบ้านหลังใหญ่ๆนี่ ยามทำความสะอาดเด้อพ่อว่า
ก็เฮ็ดเองปัดเอง
ปัดเองเลย
เออ
โอ้จังว่าเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่เวลา เอาพ่อได้ได้ไปหาแม่บูชาหงส์บ่คุมื้อ
บ่ได้ไปตัว
บ่ได้ไปเพิ่นก็มาบ่หั่นบัดนี้
มาทลายมือแล้วอย่างนี้ก็ยาก
เดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นโชคมาเพิ่นถือเลขบ่
ฟังหันเขาบ่ลงให้ว่าซั่น หนึ่งสองนะ
โอ้เขาบ่ลงให้ว่ามันเตรียมไว้จังได๋เขาลืม
เขาก็สิ ลงแล้วเขาก็จะเอาคือจังก็บ่จักมันก็แนว
<laughs> เนาะ
เออ
แนวเฮาเส้นไปคือว่าล่ะ
แนวโทร แนวโทรบอกเขาเอาเนาะ
ครับโอ้โทรบอกว่าตัวตัวเนาะไปเป็นไปเนาะเอาทั้งนั้นทั้งนี้แล้วพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะนี่ครับของพ่อจิตนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ เอาเบิ้งงวดที่แล้วไปนํนะครับ ของพ่อจิตกันเบิ้งควบคู่กันไปนํหลักฐานนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับ หลักฐานของเก่านะครับ ของเก่ากับของใหม่ นะครับงวดที่แล้วพ่อจิตก็ให้ หกสี่สี่หกเลขวิ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งมานำกันงวดนี้เลขวิ่งคุณพ่อหกกับเจ็ดบน ล่างเก้าตัวเดียวนะครับ แต่งวดงวดนี้เด่นมันมันมันมาตัวเก่าเนาะพ่อ
อืม มาตัวเก่า
เลขวิ่งน่ะ โอ้แต่ว่าพ่อแห้งแห้งหกเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้เพราะว่าอาจจะมีเบิ้ลนำครับพี่น้องมีเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดให้ระวังไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเบิ้ลสามตัวกับศูนย์เจ็ดเจ็ดว่าซั่นนะครับกันไว้พี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขบ่หลายคู่บ่หลายหางเพราะฉะนั้นให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เอาทั้งนั้นทั้งนี้ขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆนะครับขอบบุญขอบคุณครับผมเอาสวัสดีครับสวัสดีครับผม